ทุกๆ 8 ค่ำ15 ค่ำ
เดี๋ยวให้เพื่อนนับก่อน
พูดเลยครับพูดเลย
ทุกๆ8 ค่ำ15 ค่ำ เจ้าปู่เจ้าย่า ว่าจะว่าอะไรก็ช่างจะที่ตรงนี้เนาะเจ้าอาวาสจะพามา แล้วก็ต้องจุดเทียนเรียงมาเป็นแปดเหลี่ยม บางทีก็จะให้ขึ้นไปนั่งข้างบนโน่นทุกๆครั้งที่มา มันกับเปิดท่าน มาที่นี่จะสวดคาถาเดียวคืออิติปิโส อิติปิโส108 108จบ แล้วทุกอย่างจะบังเกิดที่นี่คือเหมือนกับว่าบางคนก็บอกผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้างแต่จริงแล้วเป็นผู้หญิงนะแม่เนาะเป็นผู้หญิงซะมากกว่าผู้หญิงที่อยู่ข้างในเนี่ยเป็นเจ้าย่าใหญ่มันเหมือนกับเมืองท่าน
ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับอาจารย์
มันเหมือนกับเจดีย์ผู้ที่อยู่บ้านครองเมืองเก่าเมืองที่นี่ จะพร้อมกับปราสาทขอมจะขึ้นพร้อมกับยุคขอม เหมือนกับเขาบอกบางคนก็บอกว่าพี่น้องคู่นี้ มาจากทางไกล แล้วว่าจะเอาขนเนี่ยไปร่วมสร้างธาตุพนมกับเขาแต่ไปบ่ฮอดเพิ่นว่าไปบ่ฮอด ก็เลยได้มาอยู่นี่ก็เลยว่าก็เลยสั่งมาพอดีเจ้าของกะ สิ้นอายุขัยที่นี่พอดีอะไรประมาณนี้นะมั้งเขาบอกกันนะแต่ที่นี้ก็คือว่า มันเหมือนกับเป็นวังนาคีแท้ๆตามที่เราสัมผัสเราเนาะ เพราะว่าย่าศรีปทุมมาก็อยู่ที่นี่ อยู่กับพี่สาวเขาที่นี่คิดว่าจริงๆนะเพราะว่าทุกอย่างมันสัมผัสหมดแล้วมันก็สัมพันธ์กันทุกอย่าง อาจจะไม่มีปัญหาน่าจะใช่ด้วย น่าจะถูกต้องด้วยเพราะที่ตรงนี้ทุกคนส่วนหลายนะที่แบบ มาขอเรื่องอะไรก็ช่างมาขอเรื่องโชคลาภเรื่องอะไรเนี่ย ส่วนมากแล้วมันจะเป็นประมาณว่ามันจะโอเคอ่ะมันจะใช่นะแม่ มันจะได้
เอาละพอแล้ว
ข้างในนี้นะจะมีงูเห่าใหญ่เด้อ เจ้างูเห่าใหญ่จะเฝ้าอยู่ข้างในในรูตรงนี้
ปักสิบ แปดมุม
ไม่ทีเดียว
ปักเลย
ขออนุญาต แล้วทำมาก็ไอ้นางนี่มันดังน้ำนึกว่ามันบ่ดังเลยเนาะ โมนี้พระสุมาสวดอิติปิโส เอาเรียบร้อยอ่ะเรียบร้อย อยู่บ่เอาพิงสยิดโลกใช้ความสามารถ
กระเถิบขึ้นมาอีก
มีกฎ มีดีมีกี่ดีสอง
ไม่ต้องอะไรมากก็ได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว หนูจุดไปใกล้ๆตรงนั้นลูกเอาตั้งตรงข้างนั้นก็ได้นะนี่ข้างนั้นก็ได้นะ
เอาหูนไปเลย
หนูจะได้ไม่ร้อนมืออาเสียบตรงนั้นลูกนั่นนะ
พอปล่อย สาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธัมมังรัตนังสังฆังรัตนัง ข้าแต่เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าหัวเจ้านาเจ้านาเจ้าดอน เจ้าที่เจ้าทางเจ้าพ่อเจ้าแม่ พระแม่คงคาพระแม่โคศกพระแม่ธรณีเทพไทยเทวดา ทั้ง16ห้องชั้นฟ้า15ชั้นดิน14เมืองบาดาลเจดุสติแปดเหลี่ยมด้วยอิสิกโรปติของปรวติยาสันติยาสักโรอิติปิโสภควาพุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตาบารมีจงเกิดแก่พวกท่านโดยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยแก้วสามดวงประการคุณพระพุทธคุณคุณพระธรรมคุณคุณพระสังฆคุณคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุณเทพพรหมเทวดาทั้งหลายและคุณข้าวคุณน้ำคุณพระพิรุณพระแม่คงคาคุณพระอากาศคุณพระพายคุณพระยมคุณพระยมคุณพระการด้วยสิทธิกายุแห่งไตรโลกนาถทั้งสามโลกสามไตรภพอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมาสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควติอิติปิยาสุปฏิยากรตริยาสังขณโตยุปติปฏิเยนะสังขณโยปฏิโยโคธมังเตยังอิติยาโรปติปันติยาสังขณมหาเตโช ใช่ก็น้อง
ครับ